อ่ะมาพี่ เฮ็ดหยัง ฮะ
ไหน
นี่
ว้ายว้ายฉันก็ป้องกระต้าไว้พุ่นกับเสียม
เอ๊ะ ลบลบ พี่น้อง มึง อุ้ยพ่อพุ่นอุ้ยเปิดเปิดมึง
พอน้อยๆก็ยังมีแห้ง
เปิดก่อนเปิดก่อน เปิดเบาๆเปิดเบาๆเบาๆแล้วมัน
เป็นดำๆเลยอยู่
เป็นเสียบ
โอ้ยเดี๋ยวเอาออก
ครับนี่หยังสูบลมรถบ่ นี่หยังอีกล่ะ อุ้ยดอก
อุ้ยตัวนี้ขายาว นี่
โอ้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี FC ใหม่ FC เก่า สวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเด้อค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องเขาโคกเขาป่าหาเห็ดคือเก่าค่ะ กับกรรณิกาชาแนลนะคะ สาวแป้งกรรณิกากระเป๋าสวิตค่ะพาเขาโคกเขาป่ามื้อนี้เขาก็มาใกล้แน่เนาะ
ครับ
มาที่จังหวัดยโสธรเด้อค่ะอำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธรค่ะ แต่ก่อนสิเขาโคกเขาป่าค่ะพี่น้องมีสิ่งดีๆมานำเสนอเนาะค่ะ จุฬาเซรั่มเด้อค่ะ อยากขาวใสไหลสิวไหลกะไหลฝาไหลริ้วรอยเนาะค่ะ แนะนำจุฬาเซรั่มเด้อค่ะ ก่อนเขาโคเขาปลาหาเฮ็ดหรือว่าลงทงลงทาตากแดดตากลมเนาะค่ะ อยาก
หรือเป็นสิว
อยากใสบ่ไหลอันบ่เป็นสิวบ่เป็นฝาเนาะค่ะ กะสามารถ พิมพ์สนใจ ใต้คอมเมนต์มาได้เด้อค่ะ พี่น้อง ไปค่ะเขาโคเขาปลาหาเห็ด อย่าลืมเด้อค่ะ จุฬาเซรั่ม วัยรุ่นวัยแก่วัยทำงานหรือวัย
ใส่ได้หมดครับพี่น้อง
สาว
แม่น
ใส่ได้หมดค่ะ ไปค่ะ
ไปครับพี่น้องไปลุ้นไปชมกันครับ ว่าเฮาสิหมานเฮ็ดหยังแหน่ครับมื้อนี้ คือเก่าครับพี่น้อง ไปเฮามาใกล้แหน่ มาลุ้นกันเฮามาแล้วเทื่อนึง เฮาก็หมานเต็มตาอยู่ ไปครับ
เดี๋ยวสักน้อยค่ะ
ตูมแรกครับพี่น้อง
โอ้งามๆเลยเนาะขาแง่อวบๆ ตูมงามๆเลยเนาะ
เนียน ท่านผอดอกบานอยู่ครับ
หัวกะ หัวจะตุ่มเนาะ
ทั้งปีคือฝนสิตกเนาะ เปียกหมดครับป่า พ้อบ่ พ้อแต่ตุ้มครับพี่น้อง ดอกบานอยู่ไสเนาะ สิมีบานบ่มื้อนี้
บ่มีก็ดีว่ะ อยากขอแต่ตุ้มใหญ่ๆ
<laughs> นี่ครับ
นี่
งามๆ ครับ เป็นหยังล่ะ
ดอกงามแฮงค่ะ
ปวกดอกเดียว ดอกใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย
ขาสั้นๆ เนาะ
ครับ ปุ่ม ตุ่มหรือบ้าน
บ้าน
ว้าว พอแล้วครับ ดอกบานเดียว
งัดเลย
เอ้า
ดอกแข็งอันนี้ดี
ดอกนึงครับ
ขาเนี่ย ถ้าบุหรี่ดีก็พอแล้ว
อุ้ย ตุ่ม ตุ่มงามแฮงครับพี่น้อง
ปวกดอกเดียวหรือปวกแม่ไม้
ช่วงนี้เราก็สิเลาะแน่ครับพี่น้อง เลาะให้ฮู้ว่าป่าใดเห็ดออกเนาะ
จ้า
ออกหลายออกน้อย จะให้ส่ำใดเอาส่ำนั้นครับ
เหลือบิงหนึ่ง
แม่น โอ้ย
ขาไป
ดึงขึ้นหมดเนาะ เอาขึ้นอยู่ครับ
เห็ดปวกค่ะ ดอกเห็ดปวกอันนี้เนาะ
แม่น มาขอหลายๆ นะ
หลายๆ เหลี่ยงๆ นะ งามๆ นี่
เห็ดปวก เขาเอิ้นเห็ดปวกหยัง
เห็ดปวกดอกเดียว เห็ดปวกแม่หม้าย แล้วแต่หม่องเอิ้น
แม่นครับ กะสิ
โจร
บ่ได้ออกหลายดอกครับ สูงสุดก็สองดอก
เป็นสี่สองดอก
แม่น ตัวที่เห็ดปวกดอกเดียวครับ เห็ดไข่ประปราย ดอกเดียวก็เสียวได้คือกันครับ โอ้ย ขา อุ้ย ขาตันตัว
โอ้
ขากับดอกสับกันเลยครับ
ดอกเดียวพระเอกเลยนี่
แม่น ดอกงามครับ ขายาวขาใหญ่อยู่
อุ้ย ตัวนี้ขายาว นี่
โอ้ย ดอกเดียวอีกแล้วครับ โอ้ ขึ้นบ่เนาะ อึ๊บ
เห็ดปวกอันนี้ก็หลายหลาย
แม่น ได้ยามใดสิได้งัดเป็นหมู่เนี่ย
เนาะจังหวะอยู่
โอ้เห็ดปวกครับ
สองดอกเหรอ โผล่ไปเรื่อยๆสีคือเด้เห็ดปวกดอกเดียวนี่
แม่น
พี่น้อง
โอ้ใหญ่ที่สุดของมื้อนี้เลยครับ
ดอกนี้เนาะ โอ้ย
เนาะ
งามเธอเลย
งามอีกต่างหากพี่น้อง
สวยงามเลย โอ้ยค่ะ
โอ้ย
ดอกงามมัน
มาช่วงนี้คือพอแต่
พอแต่ดอกงามๆค่ะ
ดอกงามๆ เนาะ
ดอกทั้งตูมเลยเนาะโอ้ เฮ็ดงามค่ะ มื้อนี้ ว้าย
โอ้ยเหลือแต่หัว
เห็ดไข่มีแต่หัว
เคยมีบ่พี่น้อง
ตั้งเจือนเถิด สองดอกเลยเด้
โอ้ขา สะอ่อนแต่ขานี่แหละครับพี่น้องเอ้ย เห็นแต่ว่าดอกเดียวนี่ก็
ว้าย
ขาเพิ่นบ่ธรรมดาเด้
งัดไปงัดมาเต็มตากับเมียนคอยเด้อ
แม่น
นี่ค่ะ
มึง
งามครับ
โผล่มาหน่อยๆถอยสิเหลียวเห็นพี่น้อง
โอ้ยแตก
อุ้ยแตก ขึ้นบ่ได้
โอ้ยแต่เสียดาย
ได้อยู่ ยังจังว่ามาเร็วๆ โอ้ ว่าแต่เห็ดปวก แม่นบ่ล่ะ
เฮ็ดยังงามไข่ขาวเนาะ
ไข่ขาว
พี่น้องงามค่ะ จุ่มงามค่ะพี่น้อง ฝุ่นไม่พูดอีกจุ่มหนึ่งเด้อ นี่เห็ดไข่ขาวค่ะ
มีหยังสูบลมรถบ่ อีหยังอีกล่ะ อุ้ย ไปพี่น้องอุ้ย ปาด
ยังแห้งยังแห้ง
เห็ดไข่ขาวครับพี่น้อง
เริ่มพอเห็ดไข่ขาวค่ะ
แม่นอุ้ยดอก
ปาด
โอ้
โอ้ยแม่เอ้ย
จูบแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยงามแห้ง
กับกระปั่นครับ แม่นบ่ ตุ่มบ่ หืม เสียงไปสิเป็นจังไดเด้อพี่น้องนะ ภาพและเสียงเป็นจังไดเนี่ยบ่ทันหูเลยครับว่าเสียงชัดหรือว่ามีเสียงบ่มีเสียงครับ ว่าน้ำในใบไม้หลายครับพี่น้อง ฮะไผ เห็ดปวก
ปวกดอกเดียวนี่เด้อ
เพราะว่าคันฝนตกบางเทื่อน้ำเข้ากล่อง เสียงก็ชัด
สาดก็บ่ได้เด้ลางเทื่อ
ปรับแต่งบ่ได้เด้อตัวนี้ <laughs> เสียงพี่น้อง คันบ่มีก็บ่มีเลย นี่พี่น้องเพิ่นก็มาหลายหลายครับ หลายจน
เต่าปลาก็มี
เมียนฟังที่แรกครับเต่าปลาเต่าปลาเอ้าเราได้เต่าปลาอีหลีบ่ ไปซอกตาเพิ่นได้ตาเปล่าโอ้ยบ่ฮู้ศัพท์เพิ่นเนาะที่แรก ได้เต่าปลาเพิ่นว่า
กินข้าวนะคะเฮ็ดเอาไว้ข้างนอกนะคะที่มาเบิ่งใหม่
แม่น ผักกินข้าวเฮาก็เข้ามาใหม่ครับ
แต่ว่าเฮ็ดเฮาก็ได้เต็มตาแล้วล่ะเนาะค่ะ
แม่นเฮ็ดเฮาได้ตาหนึ่งแล้วพี่น้อง
ค่ะเพราะว่า
เฮาก็เลย ลองเข้ามาใหม่ดูแล้วหาพออีกจัก5 ดอก 10 ดอก นะครับ อ่ะมาพี่ เฮ็ดหยัง ฮะ
ไหน
นี่
ว้ายว้ายพ่อฉันกระป๋องกระต้าไว้พูนกับเสียม
ลบลบ พี่น้อง
โอ
มึง อุ้
ย้พ่อฉันได้
ยพ่อพุ่นอุ้ยเปิดเปิดมึง
โอ้ย พ่อน้อยๆก็ยังมีแห้ง
เปิดก่อนเปิดก่อน
ปาด
เปิดเปิดเบาๆเปิดเบาๆ เบาๆแล้วทำยังไง
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยใจสั่นหวั่นไหวหมด
อุ
โอ้้
ย
ย
ขึ้นมาหน่อยแท้ ปูนดอกหนึ่ง
ให้ล่ะคุณ
ปูนครับ
ห้อยเพิ่นเอาเหรอบ่
เมียน้อยเพิ่นเอาแล้ว
ไปเดี๋ยวค่อยไปเอากระตาก่อน
เอาแป๊บ เสียมมาเอากระตามาสีดอกกับ แบกกลับเมื่อเลย <laughs> เอา
สะอ่อนค่ะ
เสียมพร้อมคนพร้อมยัง
หอมเร็ว
เอางัด <laughs> ลุย
เอ้ย ขายังแต่ยาวเบิ่งเด้อขาป
นี่ ปุ่นู
ด จะมันคักจะแม่นแน่
สำนีจังมันงามเนาะ กำลังพอเก็บ
แม่นจ้ะ โอ้ยจะแม่นสะอ่อนดิ จะแม่นหมูหน่อยสั่งเนาะ
<laughs> มา เป็นหยังดอกได้งัดแล้วพี่น้อง
โอ้ยว่าแต่สิบ่พอเนาะ
มาใกล้ได้งัดแล้ว เมียน
งามแต่เมื่อหยังเลยพี่น้องเบิ่งติล่ะ เนี่ยหักขาเพิ่นก่อน โอ้โห
มองนี้ได้หาดอกพี่น้องเอ้ย
มาไปเบิ่งพุ่น
ไปพุ่นไปพุ่นอย่างดีโอ้ยนี่นี่เกือบ
อุ้ยนั่นเห็นบ่ข่อยว่าแล้วตัว
อุ้ยนั่นนั่น นั่นนั่นเกือบแล้ว
ก็บ่ทันได้เปิดเนาะ
อุ้ย อุ้ยเกือบเต่งเอาแล้ว
บอกอย่างงาม ว่าสิถามอยู่สิย่างลัดไปเลยติสิว่าอยู่ อุ้ย สะอ่อนดิ
เกือบเหยียบบางนึง
โอ้ยย่านดิ
ไป
ย่านเหยียบ แม่ไปหัวดำ
อุ้ยนั่นดิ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 กำลังโผล่นะ
พี่พี่ต้นไม้
นะ ว้าว
กำลังโต
วัดเอ้ย
พี่
นะ
เออกำลังดำๆเลยน่ะ
อุ้ย ดิ
นี่
โอ้ย
เป็นดำๆเลยอยู่
นี่ เป็นทิพเสียบโอ้ย
โอ้ย เดี๋ยวเอาออกก่อน
ทางพุ่นมีบ่
บ่ฮู้
บ่
ต้องเบิ่งก่อนโอ้ยกำลังเป็นหัวกระสุน
เนียน
นี่หนาล่ะเฮาบ่ทันแบบว่าบ่ค่อยพออันนี้มันห้อยปีกายแล้วมั้งค่ะบ่แม่นห้อยเพิ่นเอาไปใหม่ดอกเนาะ
เนียนบ่ไม่รู้
แม่นห้อยเพิ่นกลปีกาย
เดี๋ยว เอางัดตัวนี้ก่อน จะคอยหา
โอ้ย งามพี่น้องเอาไป
เดี๋ยวโอ้ยอย่าเหยียบทั้งปีกับบางพอง
น้องจะเหยียบเด้อ
อันตราย
พี่เพิ่นบ่ดำๆนี่โอ้ยงามค่ะใส่สิเป็นเห็นเนาะ
โอ้ อุ้ย
ตั้งแต่เป็นโพงเลยเด้อ
เป็นนะเนาะพ่นพงปวก
บักยางอ่ะ เจ้าก็ได้นี่ บ่ หัวค่ะ หัวค่ะ นั่น เดี๋ยวนี้ โอ้ย มันเป็นพวง
เก็บเห็ดปวกแล้วมาเห็ดไข่ต่อครับพี่น้อง
สิกำเห็ดปวกให้เบิ่งจักหน่อย
ขอเห็ดไข่ก็เลยเก็บก่อนครับ เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ย
มันน้อย
งาม ได้บ่ายมีแห้งแล้วครับ มาใกล้
โอ้ย
อุ้ย จักดอกละเธอ
ไม่รู้ ได้แค่กี่ดอกเอง สอง สี่ หก แปด อุ้ย 11 ดอก
อุ้ย หมานอยู่ 11 ดอกคุณพี่น้อง เนาะ ก็ถือว่าได้บ่ายครับ นี่ มามื้อนี้เฮาก็มาตามล่าหาเห็ดนำเนี่ย เห็ดปวกครับ
แม่นจ้ะ
มาเห็นแต่ฮอยเพิ่นงัดนะครับ
เฮาได้คือเพิ่น แม่นจังซี่นะ ก็บ่เห็น
พอดีมา
ก็ไปจังบุญอยู่มาพ้อ
พ้อบ่หลายดอกแต่ว่า โอ้ย ขนคิงลุกครับ คันพ้อเห็ดปวกเนาะ ดีใจหลายครับพี่น้องมื้อนี้
เขาพ้อ คือแต่เขาพ้อมื้อนี้ แล้วเขาพ้อนี่จัง โอ้ย
เป็นได เดี๋ยวเด้อ
ใจอยู่หาแต่เพิ่น
ไข่
ของกินเพิ่นจ้ะ นี่ต้นนี้เปื่อย
พ้อเห็ดหยังก็บ่ซ้ำเห็ดปวกดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> คันว่าเห็ดปวกขึ้นชื่อว่าเห็ดปวกแล้ว พ้ออันนี้ อุ้ย
พ้อแล้วนี่
ไส เห็ดหยังอ่ะ
เห็ดปวก
ปวกดอกเดียวนะ
เออ
เอา มื้อนี้ดอกเดียวเขาเป็นพระเอกอยู่เด้
โอ้ย ได้เกือบเต็มตาแล้วเนาะ แต่พอเห็ดปวกดอกเดียว เดียว โอ้ย งามเนาะ
แม่น งามกับเห็ดปวกใหญ่เลยเด้ ขาเพิ่น
สงสัยเนาะ
แม่น
บ่แม่นเห็ดปวกหลังดำบ่พี่น้อง เห็ดปวกขาวบ่น่าน้อยขนาดนี้
มันจุ่ม มันจุ่มเนี่ย
จุ่มเพิ่นก็
นะ
จังซี่ คือสิแม่นเห็ดปวกขาวใหญ่
จัก
เพิ่นมีหน่วยเนาะ เขาแม่นเห็ดปวกขาวใหญ่ เคยเห็นแต่เพิ่นหมู่ใหญ่อะนะ
แม่น เห็ดปวกดำกับหมู่ใหญ่เด้อ
ปวกแม่นบ่
แม่น แต่ว่า
ปวกได้ก็ช่างเถาะ เขาแต่หมาน
<laughs> เฮาพ้อหมู่ส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้วล่ะ ได้บายนำเพิ่นแล้ว แม่น <laughs> ก่อนกลับครับพี่น้อง
ตัว เล่น
เอาก็ว่าเห็ดปวกอีหลีเนาะ
เต็ม โอ้ย มันบ่ได้ดอก
ได้บ่ สองดอกพุ่นเลย
สองดอก ดอกเดียว
ดอกเดียวนะ มันแตกบ่ ได้บ่
ได้
แข็งดีอยู่
ค่ะพี่น้อง เบิ่งเห็ดของเฮาเนาะค่ะ คือเหมือนหมดเลย
หมานอยู่ครับพี่น้อง
หมานเด้อค่ะนี่ ว่าแต่
มากับซุ่มมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ซุ่มสี่ ซุ่มห้า ซุ่มหก แม่น ซุ่มแปด หมานได้เห็ดปวก
นี่ครับ
ตัวนี้แหละมา ว่าสิมาเบิ่งนี่แหละ
แม่น
ได้อยู่ค่ะ 11 ดอก แล้วก็เห็ดปวกอันนี้ได้หลายแฮงเนาะ
เห็ดปวกดอกเดียว
เห็ดปวกดอกเดียว เห็ดปวกแม่หม้ายเพิ่นว่านี่แหละค่ะเห็ดไคก็ส่วนหลายก็สิเป็นตูมค่ะ
เห็ดไคครับ
ดอกบานก็บ่เท่าใด กะสำหรับคลิปนี้ค่ะ จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อค่ะพี่น้อง ลาไปก่อนค่ะ สำหรับคลิปนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จะได้กะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจสาวกรรณิกากับบ่าวสุวิทย์เด้อค่ะ เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์สาวกรรณิกากับบ่าวสุวิทย์ค่ะ สิได้มีแฮงเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ มื้อนี้ก็มาจอบมาซอบนะคะ มาเบิ่งมาหมานนำเพิ่น แต่เฮาก็หมานอีหลีค่ะ
เห็ดอยากห่างแน่ครับพี่น้องมื้อนี้
ห่างอยู่ค่ะ ผู้ใดสิมาก็คิดดีๆเนาะ แม่น เพราะว่าเห็ดไคนี่ แทบสิบ่เห็นเป็นหมู่เลยค่ะ เห็นหม่องละดอกสองดอก แต่ว่าส่วนหลายเฮาสิได้งัดเห็ดปวกตัวนี้
แม่น
ที่ว่าเหลือตาเขาเนี่ย เห็ดปวกดอกเดียวค่ะ เพราะว่าเพิ่นพ่นเพิ่นเยี่ยงยามมื้อคืนก็หลายเนาะ
แม่น
คันมาเฮาก็ต้องมาแต่เช้าแน่ค่ะ <laughs> ไอ้เห็ดปวกนี่ ฮอยเห็ดปวกนี่คักอยู่
แม่น
ฮอยเพิ่นเอาหลายหลาย
เฮาก็ได้ฮอดผักติ้วครับมื้อนี้
แม่นจ้า ผักติ้ว เห็ดเฮาก็เต็มตาพอดีแหละค่ะ
ไปครับ ลาพี่ลาน้องไว้เพียงส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่
มื้อหน้า
มื้อหน้าครับ
ส่ำนี้ก็ถือว่าหมานสุดๆแล้วล่ะเนาะ สำหรับเห็ดหน้านี่
มาสองเทื่อกะหมานอยู่ครับ สองเทื่อ
หมานสองเทื่อเต็มตาหล่นตาค่ะ ไปละ
ไปครับ ลาพี่ลาน้องเพียงส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เข้าป่ากะอย่าลืมทากันยุงในเด้อพี่น้อง ยุงหลาย
หลาย
ดูแลสุขภาพด้วยครับ อากาศหน้าฝนช่วงนี้
เปลี่ยนแปลงบ่อย
แม่น เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาว พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ